เอาละครับมาดูตัวอย่างการให้เหตุผลแบบอุปนัยกันต่อเลยนะครับเริ่มด้วยตัวอย่างที่สามนะครับจงหาแบบรูปของตัวเลขในแต่ละข้อนะครับและใช้แบบรูปนั้นหาจำนวนตัวเลขตัวต่อไปเช่นนะครับกอไก่สี่ สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบหกเลขตัวไปคืออะไรครับอ่าให้เวลาคิดสักครู่นะครับลองกดหยุดพอสนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็หาคำตอบเลยครับ โอเค ได้คำตอบแล้วนะครับคำตอบคืออะไรครับคือสี่สิบสี่ครับเพราะมันต่างกันแปดใช่ไหมครับอ่าเพิ่มทีละแปดเอาละครับไปไปครับห้า สิบห้า สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวเลขตัวไปคืออะไรครับอ่าลองคิดดูครับกด pause นิดนึงโอเค คำตอบที่ได้คืออะไรครับคือ เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับไปคูณสามเพราะมันห้าคูณสามได้สิบห้า สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้านะสี่สิบห้าคูณสามได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสามก็ได้สี่ร้อยห้านะครับตามนี้เลยง่ายๆใช่ไหมครับเอาละครับตัวอย่างเสริมที่สามทำเหมือนกันเลยครับนะนำเหมือนกันเลยนะครับลองไปทำดูนะครับ เอาล่ะคราวนี้มีคำถามว่านะครับ การให้เป็นอุปนัยในชีวิตประจำวันนะครับข้อสรุปนะครับดูเหมือนจะใช้ได้เนาะเวลาเราใช้งานทั่วไปนะครับเช่นนะครับอย่างที่ว่าเราเห็นรถติดเนาะวันเสาร์อาทิตย์บ่อยๆมันก็ดูแล้วมันก็เป็นจริงโดยส่วนใหญ่นะครับแต่คราวนี้นะครับถึงแม้ว่าข้อสรุปแบบนี้จะดูเหมือนเป็นความจริงสูงนะครับเราก็ไม่สามารถเชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างสมบูรณ์ครับว่ามันจะจริงเสมอทุกกรณีโอเคไหมครับเราไม่สามารถมั่นใจได้เสมอนะครับเอาล่ะคราวนี้เราลองไปดูว่านะครับแล้วการทดลองแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นการให้ผลแบบอุปนัยใช่ไหมครับ อ่าลองนึกดูซิใช่ไหมให้ทุกคนคิดครับ อ่าลองคิดดูก่อนนะครับโอเคพอแล้วก็หยุดคิดนิดนึงแล้วก็ค่อยมากดต่อนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับอ่ะมาดูซิว่าตกลงแล้วนะครับเป็นหรือไม่เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์คืออะไรครับปกติเราทดลองกี่ครั้งครับเคยทำทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณสามครั้งใช่ไหมครับเราทดลองแล้วแล้วมันก็จะเห็นผลแล้วถ้ามันเหมือนกันสามครั้งเราจะสรุปว่าไงครับสรุปว่ามันเป็นตามนั้นใช่ไหมครับคราวนี้การสรุปแบบนี้นะครับแปลว่าสรุปมาจากเห็นผลกี่ครั้งครับการทดลองกี่ครับสามครั้งแล้วก็สรุปเป็นความจริงรวมเลย นะครับเป็นความจริงรวมเลยนะครับเช่นเราทดลองอ่านะครับอ่านะครับยิงวัตถุไปนะครับด้วยความเร็วนี้มันก็ตกเท่านี้นะเรายิงอีกทีก็ตกที่เดิมอีกที่ที่เดิมนะครับเราก็สรุปเป็นความจริงมานะยิงด้วยความเร็วเท่านี้ลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอามดอ่าเอามดเพศเดียวกันพันธุ์เดียวกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็ใส่ในกล่องทดลองนะครับแล้วก็สร้างเงื่อนไขให้มดและมดมันก็ทำพฤติกรรมเหมือนกันเราก็สรุปได้ว่าข้อมูลนี้นะครับเป็นจริงนะมดมีพฤติกรรมเช่นนี้นะครับสำหรับเพศนี้พันธุ์นี้ คำถามนี้คือเป็นการให้ผลแบบใดครับ แน่นอนคงชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันมีการทำซ้ำ นะครับเห็นสิ่งเดิมๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการให้ผลนี้เราเรียกว่าการให้ผลแบบอุปนัยครับสรุปและชัดเจนเลยนะครับ วิทยาศาสตร์เป็นการให้เหตุผลแบบอุปนัย นะครับคราวนี้คำถามก็แปลว่านะครับคราวนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วก็แปลว่าไม่น่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีข้อผิดพลาดนี่คือเหตุที่เวลาเราพูดถึงวิทยาศาสตร์เรามักจะพูดคำนี้ครับนัยยะสำคัญในความถูกต้อง ข้อข้อมูลนี้ถูกต้องนัยยะสำคัญที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นัยยะสำคัญที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเพราะว่ามันไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้นะครับ อ่ามันแต่มันก็ดีกว่าการที่เราพูดถึงเรื่องว่ารถติดไม่ติดหน้ามอมหาลัยใช่ไหมหรือหรือที่พัทยาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการสรุปแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่า มีการเก็บสถิติมาอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่า อะไรนะ มีการควบคุมตัวแปรด้วยเช่นนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับเราทำกับมดเราก็รู้ว่ามดเพศไหนสปีชีส์ไหนบางทีจะบอกด้วยอายุกี่ กี่ปีกี่เดือนถูกไหมครับแล้วก็สถานการณ์คืออะไรอุณหภูมิเท่ากันนะครับโอ้โหเจาะจงมากเลยครับและสุดท้ายผลลัพธ์ก็จะแม่นยำนะครับออกมาเหมือนกัน นะครับแต่แน่นอนมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ดูจะนะครับดีกว่าทุกอย่างเนาะที่เป็นไปได้ดีกว่าการเดาไปเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นการให้ผลที่ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นครับในแบบวิทยาศาสตร์อุปนัยแบบเข้มข้นแล้วกัน คราวนี้นะครับถ้าพูดไปแบบนี้ก็แปลว่าวิทยาศาสตร์เชื่อถือไม่ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็คือเหตุหนึ่งที่อาจารย์นะครับตอนแรกอยากเรียนวิทยาศาสตร์มากแต่พอรู้เรื่องนี้นะครับเลยไม่ค่อยอยากเรียนวิทยาศาสตร์เท่าไหร่อยากเรียนคณิตศาสตร์มากกว่าเพราะคณิตศาสตร์มันจริงแท้แน่นอนนะครับชัดเจนกว่าวิทยาศาสตร์ ความปัญหาของวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุทำให้วิทยาศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลง ความเชื่อต่างๆตลอดมานะครับ นะครับเช่นความเชื่อเรื่องของ นะครับทฤษฎีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับบิ๊กแบงทฤษฎีทฤษฎีการกำเนิดจักรวาลทฤษฎีต่างเหล่านี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมานะครับในหลายยุคหลายสมัยเชื่อว่ามีข้อมูลใหม่ๆอะไรบ้าง แต่ไม่เหมือนกับคณิตศาสตร์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความพิเศษของนะครับของวิทยาศาสตร์เมื่อเทียบกับคณิตศาสตร์นะครับหรือการให้ผลอีกแบบหนึ่ง สรุปนะครับว่าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นะครับถ้ามีการวางแผนที่ดีก็โอกาสเชื่อก็สูงมาก คราวนี้มันมีมุมมองว่าหลายคนเนี่ยพอเชื่อว่าคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นสาระพวกเราเข้าใจสาระไหมครับอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยโอ้โหจริงหมดจริงๆแล้วเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยให้เหตุผลแบบอุปนัย วันนี้ถ้านักศึกษาทุกคนรู้สิ่งนี้นะนักศึกษาจะไม่เชื่อวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนักศึกษาเชื่อแต่แบบมีเงื่อนไข ว่าถ้าวิทยาศาสตร์บอกว่าถูกอาจจะถูกแต่อาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาจะเปิดใจเพราะว่าจริงๆมันเป็นการให้ผลอุปนัยต่อให้นักศึกษานะครับทดลองนะครับเอามดเข้าไปในกล่องแล้วมดมันนะครับมันก็ตอบสนองกับสารเคมีตัวนี้แบบนี้ หนึ่งพัน ตัวมันไม่ได้แปลว่าตัวที่ หนึ่งพันเอ็ด จะทำพฤติกรรมแบบเดียวกันแต่มันกำลังบอกว่าถ้าเราทำ หนึ่งพัน ตัวตัวต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสนะครับทำเหมือน หนึ่งพัน ตัวนี้สูงมากๆเท่านั้นเองโอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้าใครนะครับเวลาจะเชื่ออะไรสักอย่างในชีวิตบอกว่าต้องมีวิทยาศาสตร์เท่านั้นถึงจะเชื่อ พวกเราก็คิดว่าน่าสงสารไหมครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่จริงนะครับวิทยาศาสตร์ไม่เคยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่อาจารย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเพราะอาจารย์จบฟิสิกส์มานะครับด้วยจบคณิตศาสตร์ด้วยอาจารย์อาจารย์ทำเยอะมากๆแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นศาสตร์ที่ดีที่สุดอันหนึ่งในโลกนี้แล้วกันนะฮะที่ทำให้เรานะครับไม่โมเมไปเรื่อยนะฮะโอเคเนาะเอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราคงจะได้ประโยชน์นะครับ ในการมุมมุมมองใหม่กับวิทยาศาสตร์และเข้าใจวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้งขึ้นว่ามีการให้เหตุผลแบบใดโอเคนะครับขอบคุณนะครับ